เดี๋ยวเรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์เขานะครับซื้อชุดมาให้เขาใส่เซอร์ไพรส์
8 9
รู้เลย
ไว้ใส่ไปวันเกิดไง
ใส่ไปงาน
ลองก่อนลองก่อน อย่าลืมใส่ไปวันเกิดด้วย
ใส่นอนเหรอใส่นอนเหรอ
น่ารักดีน่ารักดี เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์เขานะครับ จะซื้อชุดมาให้เขาใส่ ไปวันเกิด เซอร์ไพรส์
อะไรอะ
คอนเทนต์
เซอร์ไพรส์
8 9รู้เลย
ไว้ใส่ไปวันเกิดไง
ใส่ไปงาน
ลองก่อนลองก่อน อย่าลืมใส่ไปวันเกิดด้วย เดี๋ยวลองออกมาให้ทุกคนดูก่อน
ไปดิไปลองไป
<laughs> มันเป็นไง
เดี๋ยวไปเอาถุงให้ขอถุงนะ
<laughs>
ไอ้นี่ชอบกิน
เดี๋ยวเก็บถุงให้
ไม่น่าล่ะถึงบอกว่าเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์ ไปลองไปลองไปลอง ไหนออกมาแล้วขอดูหน่อย
ใส่นอนเหรอใส่นอนเหรอ
อุ้ยไม่เขาต้องเปิดเป็นอก
เปิดก็เห็นเสื้อในสิตอนนี้
ไม่มันใช่แต่ว่ามันเป็นเสื้อคลุมแจ็คเก็ตกับกางเกง น่ารักดีน่ารักดี
สลับกัน
มาโชว์เร็ว
แต่หนูเอากางเกงไซส์ใหญ่ได้ไหมหนูไม่ชอบใส่ตัวเสื้อไซส์ใหญ่
ได้ มาโชว์ทุกคนก่อน
ไซส์ใหญ่ไปดีกว่า
ดีปะ
ดีไซส์ใหญ่ สลับกัน
<laughs> ก็
เยี่ยมเลย
ใส่วันเกิด
ยังไงนะ
สลับกันเนี่ย
นี่ไซส์ใหญ่เนาะ
ไซส์ใหญ่
ไม่แล้วเ
46ใส่ได้ไหม
ใหญ่ไป
สื้อเขาใส่ได้
พี่เอว30
นี่มัน46
ไม่รู้ใส่อ๋ออย่างนี้ใส่ได้อยู่แล้วอ๋ออย่างนี้ใส่ได้อยู่แล้วสลับกัน
<laughs>
หัว
turn โดนไนกี้ไป turn
มาครบชุดแล้วไหนหันมาสิ
ของหล่อ อันนี้เดิน3ตัว290 บาท รอลิง212นะเป็นสีราคานี้
<laughs>
ต้องใส่ปิดหัวเนาะ
มีกางเกงไหมคะ มีกางเกง Off-White เอาไหมกางเกง
ถึงจะสวยกว่าใช่ไหม
ไหนโพสสิ
มันต้องใส่ปิดหัวถึงจะดีกว่าใช่ไหม